ราคาทำไมมันแพง ของเอกชนนะฮะทำไม สามจุดสอง บาทแต่ นะฮะภาคประชาชนที่ซื้อน้ำมันโดยเฉพาะซื้อไฟฟ้า นะครับจากภาครัฐโดยเฉพาะโซลาร์เซลล์ ของประชาชนไปให้ภาครัฐทำไมมันสองบาทห้าสิบตังค์มันต่างกันประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตังค์ฮะผมเรียนให้หุ้นส่วนให้ทราบว่าต้นทุนมันแตกต่างกันกระบวนการการผลิตมันแตกต่างกันแตกต่างกันนะครับแล้วก็ขนาด การผลิตหรือกำลังการผลิตแตกต่างกันนะทำให้การไฟฟ้าเนี่ยซื้อไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ถูกกว่าโรงงานทั่วไปฮะเพราะว่าจะต้องใช้น้ำมันดีเซลเป็นเครื่องมือสำคัญไม่ใช้ดีเซลก็ต้องใช้ถ่านหินนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นประเด็นที่เป็นคลิปไวรัลฮะมีการส่งไปตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับถามว่ารัฐบาลกำลังทุจริตคอร์รัปชันเชิงนโยบายหรือเปล่า นะครับมีการจ้างบริษัทเอกชนนะครับมีการประมูลให้บริษัทเอกชนเนี่ยเข้ามานะผลิต แหล่งผลิตน้ำมันเข้าไปฮะแหล่งผลิต ไฟฟ้าให้กับประเทศมากขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะและเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
มหากาพย์ประมูลโรงไฟฟ้าทิ้งทวนก่อนเลือกตั้งที่หลายคนตั้งคำถามว่านี่คือการทุจริตครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยหรือเปล่า เมื่อวานนี้ครับกกพหรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานแห่งชาติเนี่ยได้ประกาศผลประมูลโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนรอบสุดท้ายก่อนเลือกตั้งที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเซ็นอนุมัติให้มีการประมูลโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีกเกือบ ห้าพัน เมกะวัตต์วันสุดท้ายก่อนยุบสภาทิ้งทวนนะครับผลประกาศออกมาเนี่ยมีเอกชนรายใหญ่อยู่สองรายนะครับที่กวาดโควต้าไปเกือบทั้งหมดนะครับจากเกือบเกือบ ห้าพัน เมกะวัตต์ได้ไปทั้งหมด สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ซึ่งคิดเป็นถึง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดโควต้าที่มีอยู่นะครับคำถามคือมันเป็นไปได้ยังไงที่จะมีเอกชนรายใหญ่อยู่แค่สองรายที่ได้โควต้ามากขนาดนี้โดยที่เอกชนรายใหญ่ทั้งสองรายเนี่ยเคยทำบริษัทร่วมทุนที่จะทำพลังงานกันเมื่อปีที่แล้วครับแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยแก้เขินโดยการให้โรงไฟฟ้าภาคประชาชนเนี่ยชนะประมูลไปได้แค่ไม่กี่สิบเมกะวัตต์เองครับคุณทำแบบนี้เนี่ยไม่อายบ้างเหรอครับ ผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ครับกำลังผลิตไฟฟ้าในเมืองไทยเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่น กว่าเมกะวัตต์แต่เราใช้จริงๆเนี่ยอยู่แค่ประมาณ สามหมื่น ต้นๆเมกะวัตต์มีกำลังการผลิตเหลือถึง สองหมื่น เมกะวัตต์เหลือเยอะมากไม่รู้จะไปทำอะไรประชาชนต้องจ่ายไอ้ค่าใช้จ่ายพวกนี้นะครับจากค่าไฟทุกๆเดือนที่เราจ่ายตามบิลเนี่ยจ่ายให้กับโรงไฟฟ้าเอกชน แต่ว่าการประมูลรอบนี้คุณประมูลเพิ่มขึ้นอีกเกือบ ห้าพัน เมกะวัตต์หรือคิดเป็นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเลยครับมันเยอะไปหรือเปล่าครับคุณเอาไว้ทำอะไรครับอยากจะรู้มากๆในขณะที่รัฐเนี่ยรับซื้อไฟจากภาคประชาชนเนี่ยอยู่ที่หน่วยละสองบาทยี่สิบสตางค์ครับแต่ว่ารัฐรับซื้อไฟจากโรงไฟฟ้าเอกชนเนี่ยอยู่ที่หน่วยละสามบาทถึงเกือบสิบบาทและให้สัมปทานภาคเอกชนถึงยี่สิบห้าปีแต่ในขณะเดียวกันภาคประชาชนเนี่ยรัฐบาลให้สัญญาแค่สิบปีทั้งๆที่โซลาร์เซลล์เนี่ยแผงโซลาร์เนี่ยมันใช้งานผลิตได้ถึงยี่สิบห้าปีผมอยากฝากคำถามถึงรัฐมนตรีพลังงานครับท่านสุพัฒนพงศ์ว่าท่านทำแบบนี้เนี่ยท่านเอาสัมปทานเนี่ยไปใส่พานถวายกับเอกชนรายใหญ่เนี่ยเราให้ประชาชนไปจ่ายเงินให้เอกชนผ่านค่าไฟแทนมีกำไรรวยปีที่แล้วเนี่ยเป็นหมื่นล้านเนี่ยในขณะที่ประชาชนจนลงเรื่อยๆเนี่ยคุณทำแบบนี้เนี่ยยกประเทศไปให้เขาเลยดีกว่าไหมครับหรือในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเรียกว่าทุจริตเชิงนโยบายใช่หรือเปล่าครับ
กระบวนการวิเคราะห์ที่เขาพูดออกมาว่าเนี่ยมันเป็นการโกงหรือเปล่าเป็นการทุจริตเชิงนโยบายหรือเปล่า ที่ปรากฏว่ารัฐบาลจัดการประมูลขึ้นมามีการประมูลแข่งขันและปรากฏว่ามีคนชนะ จะผลิตไฟฟ้ามากขึ้นนะฮะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากไฟฟ้าที่ผลิตอยู่ในประเทศไทยที่สำคัญจะมีการซื้อ ไฟฟ้าจากเอกชนประมาณ สามจุดสองห้า บาท ในขณะที่ โซลาร์เซลล์นะฮะ ของบ้านเรือนประชาชนทั่วไปเนี่ยที่ไม่ใช่เอกชนเนี่ยขายให้กับรัฐบาลได้เพียง สองจุดห้า บาทเท่านั้น นะครับและมองว่าเรื่องนี้ทำก่อนการเลือกตั้ง เป็นการทุจริต การเลือกตั้งหรือทุจริตเชิงนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือไม่ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมอธิบายหุ้นส่วนให้เกิดความเข้าใจ นะครับกรณีเหตุการณ์นี้มีคนถามผมมากว่าจริงหรือเปล่ารัฐบาลทุจริตประการแรกนะครับ กรณีที่เขาพูดเนี่ย นะเรื่องไฟฟ้าที่มีการผลิตขึ้นเนี่ยมีการประมูลหรือไม่มีการประมูลนั่นคือข้อที่หนึ่ง สองนะครับเขาบอกว่าทำไมการไฟฟ้าเนี่ย นะฮะ มีการค้ำประกันรัฐบาลมีการค้ำประกันโดยเฉพาะกระทรวงพลังงานเนี่ยว่าจะซื้อ พลังงานไฟฟ้าจากเอกชน สามจุดสองห้า บาทนะครับปัจจุบันเนี่ย นะซื้อในราคาแพงนะครับที่สำคัญก็คือว่า ในส่วนของเอกชนที่ทำโซลาร์เซลล์ได้ทำไมซื้อเพียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะผมเรียนหุ้นส่วนว่า จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องของการประมูลถูกต้องตามกฎหมายถ้าผิดกฎหมายป่านนี้ฮะฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะฮะแล้วก็กำลังเข้าสู่การเลือกตั้งเนี่ยจะต้องร้องต่อคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและมีการฟ้องร้องต่อศาลไปเรียบร้อยแล้วนั่นคือประการที่หนึ่งเขาประมูลกันถูกต้องสอง นะครับ ทำไมให้เอกชนทำการประมูลเรื่องของไฟฟ้า ในช่วงระหว่างนี้ เพราะ นโยบายของรัฐบาลทำการกระตุ้นเศรษฐกิจการกระตุ้นเศรษฐกิจของนโยบายของรัฐบาลมีเป้าหมายที่จะให้คนเลิกใช้ น้ำมันแล้วหันมาใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น ตอนนี้มีรถไฟฟ้าเข้าสู่ระบบแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คันเป็นอย่างน้อยและคาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีมากกว่า สี่หมื่น คันนะนั่นหมายความว่าจะต้องมีการใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้นนะฮะกว่า สิบ เท่าตัว นะครับจึงส่งผลทำให้ นะครับ รัฐบาลมีทางเลือกสองทางหนึ่งทำเองสองให้เอกชนมาทำการประมูล ทำเองประเด็นคือต้องใช้เงินอย่างน้อย สองถึงห้า แสนล้านบาทซึ่งเป็นภาษีของประชาชนถามว่ามีไหมมันไม่พอที่จะทำนะครับจึงให้เอกชนทำแต่มีการประมูล นะครับสำหรับมีการประมูลจากฝั่งเอกชนนั้นแต่มันยึดหลักค่า เอฟ พี นะครับซึ่งเป็นเรื่องต้นทุนเกี่ยวกับ พลังงานดีเซล ปัญหาหลักๆที่ผ่านมารัฐบาลพยายามที่จะตั้ง โรงไฟฟ้าให้เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในภาคใต้แต่ปัญหาที่เกิดขึ้น ต้องซื้อถ่านหินมาผลิตและที่สำคัญคนในพื้นที่ทำการต่อต้านก็เลยส่งผลทำให้ ไม่สามารถสร้างโรงไฟฟ้าได้จากภาครัฐ จึงมีการประมูลให้เอกชนเข้ามาดำเนินการแทนโดยรัฐไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว ส่วน ราคาค่าไฟฟ้า บอกทำไมไม่เก็บต้นทุนทำไมเก็บสูงจังหวังจะให้ถูกกว่านี้ไปขูดรีดขูดเนื้อประชาชนหรือเปล่า ผมเรียนหุ้นส่วนฮะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าฮะ ค่าไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเก็บมากเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเงินค่าไฟฟ้าที่เหลือเนี่ยเอาไปไหนฮะ มันก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์กติกาที่เกี่ยวข้องกับสงครามที่กำลังเกิดขึ้นนะก็คือซาอุดิอาระเบียและก็รัสเซียตั้งกลุ่มที่ชื่อว่า โอเปก พลัส ขึ้นราคาน้ำมันเพื่อทำลายเศรษฐกิจ ประเทศไทยก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นของโลกนี้นะครับทำให้ประเทศไทยยังคงซื้อน้ำมันจาก ฝั่งสหภาพยุโรปนะแล้วก็ฝั่งตะวันออกกลาง ผ่านสิงคโปร์เป็นสำคัญนะยึดราคากลางแต่ประเทศไทยก็ผลิตได้เองในส่วนหนึ่ง นะครับทำให้เรายังคงยึดหลักราคากลางจากสิงคโปร์เป็นสำคัญนะครับทำให้ราคาระหว่างนี้มันพุ่งสูงขึ้นค่าไฟฟ้าจึงพุ่งสูงขึ้น นะครับประเด็นที่น่าสนใจ นะครับมือคือเมื่อไฟฟ้านะฮะ พุ่งสูงขึ้นตอนนี้ นะสิ่งที่ ตามมานะครับควรจะทำอย่างไรนะเงินที่เก็บเข้ามาบอกสามบาทกว่าคือต้นทุนที่ จะให้เอกชนดำเนินการนะต้องมีการทำสัญญาไว้ซึ่งทำมาตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบันมิฉะนั้นรัฐบาลต้องไปทำการลงทุนเอง นะครับ และเงินที่เก็บมาเป็นส่วนเกินมาเงินเหล่านี้ไปไหนฮะก็กลับมาเป็นภาษีนะพอเป็นกลับมาเป็นงบประมาณกลางงบประมาณกลางเสร็จแล้วก็งบประมาณกลางก็เอาไปเข้าสู่สภาพอเข้าสู่สภาเสร็จ ก็ออกมา เป็นการช่วยเหลือประชาชนเป็นงบกลางที่ใช้ในการช่วยเหลือประชาชนทุกๆปีปีหนึ่งเราจะใช้เงินงบประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน นะครับบาทโดยเฉลี่ย ซึ่งเรื่องของไฟฟ้าก็เป็นส่วนหนึ่งฮะที่เราได้มาจาก นะฮะการเก็บค่าไฟฟ้านั่นหมายความว่า เรื่องของการทำ นะฮะ โรงงานไฟฟ้าก็เพื่อที่จะรองรับรถไฟฟ้าที่ขยายตัวขึ้น เพื่อ ที่จะแก้ปัญหาไฟฟ้าไม่เพียงพอใช้โดยเฉพาะในภาคใต้ และที่สำคัญกระบวนการทั้งหมดเนี่ย เป็นไปด้วยความชอบธรรมถูกต้องตามกฎหมายส่วนราคาทำไมมันแพง ของเอกชน นะฮะทำไม สามจุดสอง บาทแต่ นะฮะภาคประชาชนที่ซื้อน้ำมันโดยเฉพาะซื้อไฟฟ้า นะครับจากภาครัฐโดยเฉพาะโซลาร์เซลล์ ของประชาชนไปให้ภาครัฐทำไมมันสองบาทห้าสิบตังค์มันต่างกันประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตังค์ฮะผมเรียนให้หุ้นส่วนให้ทราบว่าต้นทุนมันแตกต่างกันกระบวนการการผลิตมันแตกต่างกันแตกต่างกัน นะครับแล้วก็ขนาด การผลิตหรือกำลังการผลิตแตกต่างกันนะทำให้การไฟฟ้าเนี่ยซื้อไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ถูกกว่าโรงงานทั่วไปฮะเพราะว่าจะต้องใช้น้ำมันดีเซลเป็นเครื่องมือสำคัญไม่ใช้ดีเซลก็ต้องใช้ถ่านหินนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพี่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีในความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนใจ อยากเห็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกฉานสร้างเส้น แม้กระทั่งยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ลมเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นลมเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงแต่รงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน